สวัสดีครับวันนี้เราพามาชมตลาดค้าส่งทุเรียนอยู่ที่ตลาดไทย ประเทศไทยนะครับ วันนี้เรามาดูทุเรียนกันว่าเกรดไหนราคาไหนกันบ้าง มาชมกันครับว่าเกรดไหนราคาไหนสวยๆ ราคาเท่าไหร่พูเท่าไหร่ครับ ชุดเท่าไหร่อ่ะ อันนี้ราคาตามนี้เลยป่ะพี่
ใช่ครับ
ถ้าเป็นลูกไซส์ มันมีไซส์ต่อเกรดไหมพี่ ลูก
ใส่เบอร์ค่ะ
ไซส์ไหนถูกสุดพี่
ใส่นะพี่
ทุเรียนไซส์ไหนถูกสุด
ไม่ถูกเลยครับ
เท่าไหร่ครับ
130
โล130
ใช่ครับอันนี้ราคาส่งนะครับ
โล130ไซส์ถูกสุด ดูทุเรียน อ๋อ น้อง
ชะนีเหรอ
ครับ
เอามือเล็กก็ได้นะมันสุก
อันนี้ชะนีเหรอคะ
พัด
หมอน
มันทอง
อ๋อหมอนทอง
ทอง ที่นี้อยู่ข้างหน้าค่ะ
ชะนี
แต่มันยังไม่สุกนะ
เอาหมอน
ยังไม่สุกประมาณวันไหนได้กิน
ตรงนี้มันมีวันนี้ด้วยแล้วก็พรุ่งนี้ด้วยแต่ว่าสุกก็
อ๋อ
ชอบเจ๊เขาห้าชนีแต่ชนีมันไม่สุกเราบอกแต่มอนะมันสุก
ขายเท่าไหร่ครับ
ไข่ปิ้งก็150
150
ถ้าราคายกเข่งก็130
พอยกเข่ง130
50โลขึ้นไปไง
แต่ถ้าซื้อเป็นลูก150
ใช่โลละ
150
ปอกเนื้อให้ด้วย
บอกให้ ดูไหม เดินดูก่อนไหม เดี๋ยวดูก่อนก็ได้ครับ
ได้ค่ะ
ก็เหมือนตลาด
ใช่ไหม สวยๆภูใหญ่ๆใช่ครับสวยๆภูใหญ่ๆมันมีโซนส่งน่าจะหมดแล้วครับ
ก็ได้เยอะนะที่เป็น
สวยๆภูใหญ่ๆครับ ทุเรียนทุเรียนทุเรียนไทยทุเรียน ตามฤดู เป็นโซนตลาดค้าส่งเมืองไทยนะครับ ใหญ่บิ๊กอลังการ
กินเป็นไหมคะทุเรียน
ชอบไหม ไม่ชอบเหรอ
ข้าวไหมลูก ไหม
ไลฟ์สดขายจีนขายญี่ปุ่นขายเกาหลี มาดูกันนะครับทุเรียน ไทยค้าส่ง มาดูล็อกนี้ก่อนนะ เบอร์รอง เบอร์รองครับทุเรียนนี้ค้าส่งสุกสุกสุก เบอร์รองท้ายรถ สุกท้ายรถนะครับทุเรียนสุกท้ายรถ
อุ้ยกินน้อยนิดเดียว หนูกับเพื่อนหนูกินนิดเดียวเอง
ไปดูโซนนู้นไหม
เอาก็
โซนนี้น่าจะหมดแล้ว
มันน่าจะแบบปอกเปลือกหนูไหม
ดูนะครับทุเรียนเบอร์รองเบอร์ นี้เป็นอยู่ที่ตลาดไทย
บอกน้องข้างใน
ย่านบิ๊กย่านใหญ่ นะ ฝั่ง ดูนะครับเปิดท้ายขาย กันตะพึดตะพือ ขายกัน สะดวกสบายเลย ทุเรียนสวยๆงามๆออกจากสวนออกจากรถ ดูนะครับบรรยากาศ ท้ายรถไปดูท้ายรถกันซื้อท้ายรถเลยนั้น มาจากสวนลงจากรถใหม่ๆสดๆร้อนๆทุเรียนไทย เดี๋ยวบรรยากาศ หลบรถในเก้า ดูทุเรียนไทยสดๆร้อนๆจากรถ จากฟาร์มจากคอกจากสวนลูกใหญ่ๆโตๆมาแล้วครับ ไปบ่ฮอดจับถึกเปิดเอากอกเอาได้ครับเลยทุเรียนทุเรียนกับทุเรียน ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับซื้อลูกแถมลูกได้ทุเรียนทุเรียน ไปบ่ฮอดจับถึกเปิดเอากอกเอาได้ครับเด้อทุเรียนจ้า ปลาแดกแสบปลาร้านัวปลาแดกแสบปลาร้านัว บรรยากาศครับ
ค่ะแบบไหนสอบถามได้นะคะ ปีอยู่ไปบนไอ้เพลินหรือโลกเพชร
ใส่ทุเรียนครับบรรยากาศ สดสดผูๆเปิดท้ายขายกันตะพึดตะพือ ซื้อกันเหมาๆกันเลย ลงจากรถจากสวนใหม่ๆลงจากรถจากสวนใหม่ๆเลย คัดสรรกันอย่างดี ดูบรรยากาศกันก่อนครับ ฮะ นี่เหรอ ดูดิ เดี๋ยวบัสทำคลิปไปเดี๋ยว ดูนะครับตอนนี้กำลังค้าส่งกัน ขนรถมาลงจากสวนใหม่ๆร้อนๆเลย บรรยากาศลงจากสวนใหม่ๆร้อนๆเลยทุเรียนขาส่งเมืองไทย ที่ตลาดไทย ใหญ่ที่สุดในเอเชีย หลายไซส์หลายเกรด ป้ายน้ำยากันอย่างดีครับทุเรียน ขายตั้งแต่สว่างยันค่ำ ขายตั้งแต่มืดยันสว่าง บรรยากาศ สดๆร้อนๆทุเรียนเมืองไทยสดๆร้อนๆเลยครับ เปิดท้ายขาย ยกชุดยกผูยกเข่ง หลายเกรดหลายราคาราคาเริ่มต้นตั้งแต่
กินวันนี้นะคะ
ฮะ
โอ้ยอันนั้นมันเสีย ลูกหนึ่งจะเสียเป็นคู่หนึ่งสองคู่
โอ้ อันที่มันถูกอ่ะ
เอาแบบนั้นพวกเป็น นี่ค่ะได้รับ รู้แล้วเท่าไหร่
เดี๋ยวนี่น่าจะหมดแล้วหมด นี่น่าจะหมด อันนี้ถ้าอยู่ในท้ายรถมันจะถูกกว่าเพราะว่าเขาลงจากสวนแล้วก็ถ้าอันนี้เขาคือเหมากันแล้วก็คือมาลงล็อกข้างในเขา
แบบนี้สิบะ
ใช่ครับเขาเหมากันแล้วลงล็อกข้างในครับอันนี้ลงรถก็คือใหม่ๆอยากได้ราคาส่งก็คือท้ายรถเลย ไปไหน ไปถามเรากับป้าก็ได้ ป้าทำคลิปไปถามร้านนู้นหน่อยเสร็จแล้วจะทำคลิป
เสร็จยัง
อีก4 นาที เซอร์เวย์กันครับบรรยากาศเหมาทุเรียนนะครับพวงมารีมีหลายพันหลายสไตล์ จัดเรียงกันครบเซต ครบเข่งเลยครับทุเรียน สวยๆร้อนๆใหม่ๆลงจากรถทุกไซส์ทุกราคาพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์โซเชียลมาได้เลย สนใจมานะ ลูกใหญ่ๆบิ๊กๆ งามใสงามล้ำ งามปะเลือปะเหลือ งามแท้ๆ บรรยากาศ ในเป็นการลงทุเรียนใหม่ๆสดๆจากรถเลย ลงทุเรียนใหม่ๆสดๆจากรถ นี่คือรถวิ่งส่ง เวลาเช้าๆ6 โมงเช้านะครับ ตอนนี้บรรยากาศทุเรียนลงมาแล้ว สดจากสวน ลูกกระจิบสุกหาม ลูกกระจิบสุกหาม ทุเรียนสวยๆตามไซส์ตามขนาดตามราคา ทุเรียนลูกกระจิบสุกหามหาม เปิดท้ายขายกันตะพึดตะพือ ขายกันไม่ยั้ง ขายกันสนุกสนานมากเลยครับ ผู้คนกำลังหลั่งไหลกันเข้ามาซื้อเช้าๆนะครับ ส่งกันทั่วโลก ส่งทั่วไทยครับ ทุเรียน หอมๆกินแล้วเย้ายวน กินแล้วฟันเหลืองครับทุเรียน กินแล้วฟันไม่ผุครับกินแล้วฟันผุถ้าไม่แปรงฟันนะครับทุเรียน กินทั้งลูกก็ได้ครับผมถ้าฟันแข็งแรงครับไม่ต้องปอกเปลือกเลยครับ เดี๋ยวจะให้จุ๊บแจงกินให้โชว์กินโชว์ให้ดูนะครับผมจะกินทั้งลูกเลยครับ เรามีนางแบบมาด้วยนะครับวันนี้ เราจะให้นางแบบกินโชว์ ถ้าใครอยากเห็นนางแบบกินโชว์ครับคอมเมนต์มาด้วยนะครับ มาคอมเมนต์มาด้วยเลย คอมเมนต์มาได้เลย เราจะมีไลฟ์สดขายทุเรียนกัน ร้านอาหารริมทางก็มีนะครับรถเล่ก็มาขาย กับข้าว ช่วงนี้จะเป็นช่วงปรับปรุงพัฒนาตลาดไทย ก็มีการรีโนเวทใหม่ เยอะแยะ มาดูรถพ่วงขนทุเรียนกันครับ ขนได้น่าจะหลาย กิโลนะเป็นร้อยอ่ะ บรรยากาศ เขาปอกให้ด้วย
มีตลาดบ้านเราอาทิตย์เดียวเขา200อ่ะ
บรรยากาศครับบรรยากาศ บรรยากาศครับ โอเค
ยายไม่อยู่ยายไปซื้อของ
เดี๋ยวบรรยากาศครับเสร็จแล้วเดี๋ยวชมกันในคลิปต่อไปนะครับ ทุเรียนกลับบ้านแล้ว บรรยากาศครับ ชมกัน
นะจ๊ะ
ในลงต่อไปครับ มาดูทุเรียนไซส์มินิ เดี๋ยวบรรยากาศ ช่วงนี้จะไม่มีใครเดินนะครับขี่รถซื้อเอา พื้นที่มันกว้างขวาง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ บรรยากาศเก็บภาพมาฝากครับมีตลาดที่ไหนมีคอมเมนต์โพสต์โปรโมทที่ไหน เรียกไปใช้บริการได้ครับฟรี เพื่อพี่น้องประเทศไทยชาวไทยนะครับรับรีวิวรับโปรโมทสินค้า ฟรีจ้า